เอาแบบผได้ไหมตอนไหนหนาได้ได้สปีดพี่น้องทุกคนนะพี่น้องเดมินเด้อคอยขับลงแรงนี่เบาวทีปันญหาบ้านหลอกกับตากล้องคนดีสิข้าพี่พระนองหลอกเที่ยวหลอกชมการกระเกียอมงานออกภาปาโปลนาวิธีบ้านวัดที่ทองบ้านอกเฟื่อนอดีตเราพี่น้องเด้อแลักสิทิขาพี่พระนองหลอเบิ่งตอนนี้มาอยู่ใกล้ๆกับจี่สมบอยเป็นคนกำลังประดับประดานกำแพงวัดปทุมวัน ด็ดระสาทในงานติดเ็ในลูลาในพี่น้องว่าเก็บงานยาเต่ามือมสมมาเดียวมาสมตอนนี้กำลังใกล้สิ่เรือเลยพี่น้องกำลังสุดห่พี่น้องเล่นเปออันหนาันทึอันหนาันเออเนยสี่ระนทึป็นหลอกงทัเียพี่น้องเลยเตรียมทำีหม่องสิบปีตั้งอะหองสิบห้างก้องกล้องกล้องหม่องไร้ทุกพี่น้องวันนี้วันวันที่สิแป ที่เจ็ดที่แปดก็าะวงเรือที่เจ็ดเลยก็ที่แปดที่ประหารไปเห็ดอย่างว่าเห็ดค้งเห็ดหางมังตัางขากรองหัวยญ้ามันต้ซีเนาะ้าพมพเขนาะเรเอจมนี่ปประตูห้งางเข้าทางเข้าวัดศรรองมาถึเรือทังาเซนซีเด้วนเนาะเพราะน่าเป็นวัดห้านข้าห้านกายก็มีรอบแล้วเดียวกนนี่ต้อ ทาากำล ah, ah, pues, uh, uh, oh, ok, ังมาสุดด้วยาาาลังอยู่เต่าเลยเอาเอาเาัได้ไหเห็นหน้าได้เอาเ่เห็นหน้าบอให้ดไจเร่งว่าข้าเอ่า่ารส่วาไม่าอ่า่างน้่า่านงนี่าง่างน่งต่าเนี่าอ่าีย่าย่างาน่า้่านี่างนอ่างนอ่า่่า่า่นง ไหวเวลาทำบัีบไฟทำพิธีได้เนเไปเลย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 เสียบปักจับกระหุยาบยานยาบเป็นเกือบเสียบแล้วกอ้ยนมในยากเดียวไปเสียบที่นี่ไปท่องมาดเราังตลาดตะรีพล่ะขันขาานากำลังวางตะวันเปียงเรี่ยวเร็วเออวันลืมแรงอื่นแรงขอมือวันที่สุดของเรง ก่อนน้ำเข็งเรียบร้อยลมาเรียบร้อยเอ้าย่านี่มานดาบัดลทางส่งวันนี้เขาส่งลงมาเลยคุณเฮารข้าวอยจนซีเยราข้าวเสียงอรโอ้ยอข้างข้างแม่ข้าพเจ้ถือดีนไปได้เลยราโอ้ยข้าน่อยขานอยข้าน่อยเอีบ้ามอเขตั้งหรออมงยน เลี้ยงบุญจับกลเื่อเป็นเลี้ยงจวกสุนับังบจับหลเฮอมาเฮเอเป็นอก็เป็นอะไ้เราเป็น้วสาที่ังกรไดานวางนั่นเด้อให้มันได้เอามองนู้ไม่ฆ่าเดี๋ยวฆ่าบกลามซึ่งบัตรกุลามพิ้งจ้าดี่แล้วไปฆ่าที่บุ๊คบุรีนี่ฆ่า

มองนี้เรามองกลางนั่นที่เราเลยมองกลางติ้นว่ากลางติ้นมันทำไส้กระตินเ่อะสุดเพื่อพายนี่เลยเดี่ยวไปดิบไปดิบประมาณนี่ประมาณเท่านี้ก็เราตัวละไสนี่จะเราจีนจะตั้งกล้องพี่ได้หรือเปล่ามองนี่ได้เลยเพราะเหตุที่มองนี่ครับโอ้ยเราถืได้หรือเปล่าถือมองผมเยอะว่านี้ไม่หนาะแต่ว่ามันสูสิงไส้หรือเปล่าเครื่องฆ่าเป็นยี้มองนี้เปลี่ยนเพี่น้องเลย มองนี่เรามองตัดสินตามใจตัดสินเพื่อสวงเลินี่เรามองนี่มองเก่ามองเดิมมองก้อนที่ก้อนจะมองนั้นมันไก่พูดมันเหมื่อยด้วยับกลับมาทานอาภาด้วยที่อราอา้ามาทานป่าครับมาปลาทานาก้อนตีั้งขาต้องาแจ้งมันมือไร้ตึกมือและมือถ่ายทั้งตกปี่น้องเามนตุ้งเทียนํากันเน้องเด้อ ทำทุ่งทมีการลอยกระทงถูกน้ำตามีไปนี้คือเก่าไป่น้องูมันจีหนึ่งผมไปจีบไปจีบจัดเลยพี่นาผ้าฮะผูบตัวก็เด้มได้ผูกตัไปจบนอนอยู่ละั้งหาต้องทำแก่นี่คือผ้านี่กอยากกินหลดเลยพี่นองเลยยางใน้ยิไปหุดนะครับไปหุ่นนี่แหะไป่นองไปหมัด ป้าพี่น้องมาด้วยเห็ดซอยกันเด้ด้พี่น้องอเ,เสียมก็บบุม่ีมาบอกจะบอกไปเห็ดเห็ดอะไกันแล้วเห็ดคือวันนี้พี่น้องถีดไปเห็ดอันนั้นก็เดินไปดินไปเห็ดเห็ดรักมองตั้งขากล้องเนี่ยมันมเห็ดแย่ที่เพื่อนมองเอาคงงามหญ่ไปเอาสำนึนกกนเด้อพี่น้องเนะื้อขอวามขอบใจที่พี่น้อง,ส,ขของอสืบถึงตะก้นเดินไปก็ไปดินสบายดี